สวัสดีครับพบกับรายการ สิบ นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีระพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมราคาทองคำกันต่อเลยนะครับหลังจากสัปดาห์นี้นะครับราคาทองคำก็เดินหน้าทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะครับราคาทองคำโลกนะครับเราได้เห็นแล้วนะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์นะครับราคาทองไทยไม่แพ้กันครับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแนวโน้มจะไปทางไหนนะครับและมีปัจจัยอะไรที่จะมาเขย่าตลาดกันต่อนะครับแนวรับแนวต้านกลยุทธ์การลงทุนมองอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมพีระพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
ทองคำแท่งอักษรจีนมงคล ว่านซื่อหยุย ขอให้สุขสมหวัง ดั่งปรารถนา ผสานความเชื่อเรื่องสี ในวัฒนธรรมจีน สีม่วง ส่งเสริมครอบครัว สีแดงเสริมความรัก ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักทอง หนึ่ง กรัม หนึ่ง สลึง และ หนึ่ง บาท เริ่มต้น สามพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากในส่วนของอัปเดตราคาทองคำล่าสุดกันก่อนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองโลกนะครับสัปดาห์นี้นะครับถือว่าราคาทองคำโลกเนี่ยทะยานปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับเราจะเห็นว่าวันจันทร์เนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยเปิดตลาดเพียงแค่ สองพันแปดร้อยหนึ่ง ดอลลาร์นะครับระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็ไปทำจุด all time high อีกแล้วนะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์สูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับสำหรับราคาทองโลกนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับ Gold Spot ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์นั่นเองถือว่า performance นะครับในการปรับตัวขึ้นของทองโลกเนี่ยนะครับถือว่ายังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับผมแล้วก็ยังไม่แผ่วเลยนะครับผมตัดกลับมาในส่วนของราคาทองไทยนะครับผมราคาทองไทยเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับผมตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองไทยเนี่ยขายออกต่ำสุดระหว่างสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพียงแค่สัปดาห์เดียวนะครับหรือประมาณ ห้า วันเองนะครับราคาทองคำเนี่ยก็ทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเราจะเห็นราคาทองไทยไปทำสถิติใหม่อีกแล้วนะครับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนัก หนึ่ง บาทนะครับที่ปรากฏราคาในช่วงของ เก้าโมงสามสิบแปด นาทีนะครับทองคำรูปพรรณก็ไม่แพ้กันครับน่าจะทะลุ สี่หมื่นหกพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับหากเราดูในส่วนของราคาทองไทยตอนนี้ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมตั้งแต่ต้นปีนะครับบวกมาแล้วเกือบ สามพัน กว่าบาทแล้วนะครับผมในส่วนของทองไทยไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะในส่วนของทองโลกนะครับก็ปรับตัวขึ้นเกือบสองร้อยเหรียญนะครับผมนะฮะเราจะเห็นจุดต่ำสุดของปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์เองนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับสองร้อยกว่าเหรียญนะครับถือว่าปีนี้นะครับก็เป็นปีทองของทองคำอีกปีหนึ่งเลยนะครับที่ปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีและยังคงประคองอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นล่าสุดนะครับนี่ก็คือภาพรวมในส่วนของราคาทองคำล่าสุดครับ ไปต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับ ปีนี้ถือว่า performance ในส่วนของราคาทองไทยและราคาทองโลกเนี่ยไม่แพ้กับปีที่แล้วเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับตัวราคาทองโลกเนี่ยนะครับเติบโตมากกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับต้นปีมาเนี่ยนะครับก็เติบโตขึ้นไปแล้วนะครับประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะภาพรวมปีที่แล้วครับก็บวกมา แปดร้อย กว่าดอลนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของราคาทองไทยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำแท่งครับก็บวกประมาณประมาณ หมื่น กว่าบาทนะครับผมถือว่านะฮะปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นสูงนะครับผมนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็มองว่าเป็นปีแห่งความผันผวนปีหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะราคาต่ำสุดของปีอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยสิบสี่ นะครับช่วงต้นปีนะครับและล่าสุดเนี่ยราคาทองคำก็ทำสถิติใหม่นะครับในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์นะครับราคาทองไทยเนี่ยปรับตัวนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมากกว่า สามพัน บาทแล้วนะครับถือว่า performance นะครับตั้งแต่สตาร์ทปีนะครับราคาทองคำเนี่ยทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเนื่องจากในส่วนของนักลงทุนครับยังคงกังวลเกี่ยวกับมาตรการทางภาษีนะครับของประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะครับผมที่ทำให้ในส่วนของความกังวลนะครับทั่วโลกเนี่ยมีมากขึ้นนะครับผมและแน่นอนครับว่าเหล่าบรรดาธนาคารเนี่ยก็ตุนทองคำนะครับผมในช่วงนี้เราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นไม่หยุดเลยนะครับและแน่นอนครับว่านะครับในอดีตที่ผ่านมาช่วงคุณทรัมป์รับตำแหน่งนะครับปีนั้นเนี่ยนะครับทองนะครับผมก็ขึ้นนะครับผมนะฮะสอดคล้องกับปีนี้เลยนะครับผมนะฮะทองก็ไม่แพ้กันกราฟเนี่ยใกล้เคียงกับปีที่แล้วมากๆนะครับผมเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยฟื้นตัวตั้งแต่ปลายเดือนธันวานะครับแล้วก็ยิงยาวไปจนถึงกุมภาพันธ์เลยนะครับผมนะฉะนั้นนะครับสถิติบ่งบอกว่าอย่างนี้นะครับปีนี้นะครับก็ direction เนี่ยน่าจะ pattern คล้ายๆกันนะครับผมนะทองเนี่ยน่าจะลากยาวไปเรื่อยๆนะครับผมนะในช่วงของต้นปีนะครับผมนะฮะแล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อในช่วงของปลายปีนั่นเองนะครับแต่ระหว่างการไปนะครับก็มีการพักยกมาบ้างนะครับถือว่านะครับก็ไม่ได้ยิงยาวขึ้นไปซะทีเดียวนะครับระหว่างทางก็มีการนะครับปรับฐานบ้างเล็กน้อยแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับไฮจะมีการขยับปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนี่ก็เอาอีเวนต์ในอดีตนะครับที่คุณทรัมป์รับตำแหน่งนะครับในสมัยแรกเอามาให้ดูนะครับซึ่งสอดคล้องกับปีนี้มากๆเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองไทยนะครับผมแน่นอนราคาทองคำโลกเติบโตขนาดนี้ราคาทองไทยก็ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องสิครับตอนนี้นะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับขายออกอยู่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับหากเราย้อนดูนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยทองอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองนะครับเผลอแวบเดียวนะครับทองมา สี่หมื่นห้าพัน แล้วนะครับผมนะถือว่าใครไม่ได้ซื้อทองเนี่ยพลาดมากๆเลยนะครับเอาแค่ห้าปีเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาเกือบหมื่นแล้วนะครับผมนะฮะก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองแท่งนะครับในส่วนของกราฟโลกตอนนี้นะครับก็ถือว่านะครับมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมปีที่แล้วทำโลไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบสี่ นะครับทำจุดสูงสุดของปีอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับและล่าสุดนะครับปีนี้นะครับทำ low ต่ำสุดไว้ที่ประมาณ สองพันหกร้อยสิบสี่ ครับล้มสถิติปีเก่าแล้วทำ high อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ถือว่า performance เนี่ยไม่แผ่วเลยในส่วนของราคาทองโลก ที่ยังมองว่านะครับภาพรวมระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับส่วนราคาทองไทยก็ไม่แพ้กันเลยนะครับประมาณปีที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยในช่วงของกลางปีถึงปลายปีเนี่ยราคาทองคำ sideway อยู่ในกรอบ สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นสี่พัน นะครับผมนะฮะในช่วงนี้เลยนะครับและล่าสุดนะครับในปีนี้ทองก็ทะลุเบรกแนวต้าน สี่หมื่นสี่พัน ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะมองกรอบในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยอยู่ในกรอบ สี่หมื่นสี่พัน ถึง สี่หมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับอยู่ใน range นี้แล้วก็ตอนนี้เองครับราคาทองคำล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับรอเบรก สี่หมื่นหกพัน นะครับผมนะถ้าเบรกไปได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน นะครับจะเป็นแนวต้านถัดไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าเบรกไม่ผ่านทองน่าจะกลับมา sideway อยู่ในกรอบนี่แหละฮะ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับก็น่าจะอยู่เล็งอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับทองไทยนะครับบวกมาแล้วนะครับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนะครับถือว่า performance ไม่ได้แย่เลยนะครับและนี่ก็คือในส่วนของ seasonal ทองคำนะครับผมนะฮะที่เราบ่งบอกตลอดเลยนะครับเกือบทุกปีเลยที่ผมจะมาพูดนะครับในช่วงของมกราเนี่ยนะครับกุมภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่น่าซื้อทองคำนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตัว seasonal ทองคำนะครับหรือพฤติกรรมการวิ่งของราคาทองคำนะครับมักจะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะครับที่ทองคำเนี่ยจะเลือกสตาร์ทนะครับตั้งแต่ต้นปีใหม่เลยนะครับใครไม่ได้ตามผมเนี่ยย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ สองถึงสาม ปีผมเชียร์ซื้อตั้งแต่ต้นปีมาโดยตลอดนะครับทองคำปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปียาวๆเลยนะครับผมปีนี้ก็เป็นปีอีกปีหนึ่งที่ราคาทองคำมีพฤติกรรมแบบนั้นแบบเดิมนะครับผมและเราหากดูในส่วนของกราฟนี้นะครับก็ยังคงสะท้อนว่าเดือนนะครับกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็ยังสามารถไปได้ต่อนะนะครับก่อนจะมีสัญญาณการแผ่วๆเนี่ยในช่วงของปลายเดือนเนาะนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะให้เก็บของอีกระลอกหนึ่งลอกใหญ่นะในช่วงของมีนานะครับผมแล้วก็กรกฎานะครับแล้วก็เทรนส่วนใหญ่นะครับก็จะ run trend boost นะครับเห็นขึ้นปรับขึ้นอย่างได้ชัดเจนเนี่ยในช่วงของประมาณหลังพ้นกรกฎาไปแล้วนะครับสิงหากันยาทองขึ้นเกือบทุกปีเลยนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของ seasonal ทองคำที่นำมาฝากไว้นะครับที่ข้อมูลนะครับก็ยังบ่งบอกว่าปีนี้นะครับก็เป็นปีหนึ่งเดียวที่ทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวแบบเนี้ยนะครับผมเหมือนเดิมคล้ายๆกันนะครับก็ขึ้นตั้งแต่ต้นปียาวๆเลยนะครับแล้วก็มองไว้ว่าน่าจะขึ้นยาวๆจนถึงกุมภาพันธ์นะครับผม นะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับราคาทองคำย้อนหลังไปสิบปีนะครับพฤติกรรมส่วนใหญ่นะครับค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับและไปทำไฮในช่วงของปลายปีนะครับเจ็ดในสิบครั้งเห็นไหมครับทองคำเนี่ยมักส่วนใหญ่มักปรับตัวขึ้นตั้งแต่ต้นปีนะครับเหตุการณ์ที่ส่งผลต่อทองคำมีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของความกังวลในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่จะมีแนวโน้มเนี่ยที่จะปรับตัวสูงขึ้นทั่วโลกนะครับพอมีนโยบายนะครับขึ้นภาษีแน่นอนนะครับว่าราคาสินค้าทั่วโลกเนี่ยจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ นะครับแบงก์เราแบงก์นะครับเซ็นทรัลแบงก์ต่างๆทั่วโลกนะครับยังคงต้องตุนทองคำเพื่อปกป้องความเสี่ยงนะครับที่อาจจะได้ผลกระทบนะครับจากการที่คุณทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีประเทศนั้นประเทศนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็อาจจะขึ้นภาษีของประเทศตัวเองด้วยนะครับต้องบอกบอกว่าทองอ่าประเทศไทยเนี่ยก็ติด top เหมือนกันนะที่ได้เปรียบดุลการค้าอเมริกานะครับก็หวังว่าเราอย่าโดนไปอีกเลยนะครับผมนะฮะถ้าโดนไปอีกนะครับโอ้โหนะฮะเราอาจจะ เศรษฐกิจเราอาจจะแย่ได้นะครับผมนะก็ต้องนะครับอย่าให้คุณทรัมป์เล็งมาแล้วกันเนาะนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแต่ที่สำคัญนะครับแบงก์ไทยก็น่าจะ action นะครับไปก่อนแล้วนั่นก็คือยังไงยังไงต้องซื้อทองคำนะครับผมนะเพื่อปกป้องความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินของประเทศของเรานะครับแล้วก็เศรษฐกิจในประเทศด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของมุมความขัดแย้งนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับรัสเซียยูเครนก็ยังไม่จบนะครับเห็นไหมครับว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยยังหนุนราคาทองคำอยู่มีแค่ปัจจัยเดียวนะครับก็คือเฟดนะครับอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยในปีนี้เพราะว่าเงินเฟ้อของอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ลดเลยนะครับผมนะนี่ก็คือภาพรวมใหญ่ๆนะครับแต่ตอนนี้ตลาดน่าจะโฟกัสกันที่คุณทรัมป์นะครับว่าแกจะ action นโยบายอะไรนะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับตลาดจะจับดูในส่วนของนะครับจีนนี่แหละครับหลังที่คุณทรัมป์เนี่ยวันที่สี่เนี่ยขึ้นภาษีจีนเข้าไปนะครับผมต้องดูกันว่านะครับในวันที่สิบนะครับกุมภาพันธ์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับจีนจะขึ้นภาษีกลับหรือเปล่านะครับจะมีการเจรจาลับอะไรที่ทำให้นะครับไม่ขึ้นภาษีได้หรือไม่นะครับต้องจับตาดูนะครับแน่นอนนะครับ หากอเมริกานะครับไม่ไปต่อรองหรือดิวกันไม่ลงตัวนะครับผมนะถ้าดิวกันไม่ลงตัวจีนปรับขึ้นนะครับภาษีอเมริกาทองจะปรับตัวบวกนะครับผมนะแต่นะครับผมระมัดระวังนิดนึงหากมีการดิวนะครับประสบความสำเร็จเหมือนแคนาดาเม็กซิโกนะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับอาจจะทำให้ในส่วนของราคาทองย่อลงมาได้นะครับฉะนั้นติดตามกันต่อให้ดีนะครับผมและแน่นอนครับว่านะครับในวันนี้เองราคาทองคำก็ฟื้นตัวนะครับหลังจากที่วันพฤหัสเนี่ยนะครับปรับตัวย่อลงนะครับหลังทำ all time high ห้าวันติดนะครับก็ปล่อยให้เขาย่อลงมาบ้างเถอะนะครับผมนะฮะซึ่งเมื่อวานเนี่ยราคาทองคำก็ไปทำจุดต่ำสุดไว้ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ก่อนที่จะมาปิดเหนือประมาณสัก สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ก็ยังถือว่ายังไม่เสียทรงนะนะครับสิ่งที่จะต้องติดตามกันต่ออย่างใกล้ชิดเลยก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับนะฮะคืนนี้นะครับแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับ forecast ไว้ว่าหรือคาดการณ์กันไว้ว่านะครับการจ้างงานเนี่ยจะน้อยลงมากๆเลยนะครับเหลือแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะครับหลังจากที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเออในเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่นหกพัน ตำแหน่งนั่นเองโอ้โหนะฮะยอดการจ้างงานตกมาขนาดนี้นะครับผมถ้าเป็นไปตามคาดการณ์เรามองว่านะครับดอลลาร์มีโอกาสอ่อนและทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับผมนะแต่อย่างไรแล้วหากตัวเลขมันพลิกล็อกนะครับผมนะฮะตัวเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับออกมาสูงเหลือเกินนะครับสะท้อนเศรษฐกิจสหรัฐเด็ดดีมากเลยนะครับตรงนี้จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่า ระวังนะครับทองจะโดนทุบได้นะครับผมนะฮะอีกทั้งติดตามในส่วนของจีนเตรียมขึ้นภาษีนะครับสิบกุมภาพันธ์ขึ้นไหมขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะครับผมนะวันที่สิบนะครับต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับผมนะถ้าขึ้นนะครับทองก็ขึ้นครับถ้าเจรจาดีลกันลงตัวหรือหรือมีการชะลอการขึ้นภาษีนะครับทองอาจจะย่อได้นะครับ เนาะโอเคสิ่งที่ต้องติดตามก่อตันต่อสัปดาห์หน้าแน่นอนครับนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยยังต้องจับตากันต่อนะครับตะวันออกกลางนะครับผมแล้วก็ท่าทีนะครับของอเมริกาที่เตรียมที่จะขึ้นภาษีสินค้าจากยุโรปนะครับก็คือคิวถัดไปแหละนะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับผมยังมองว่าสงครามการค้าเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับมันยังมีประเทศนะครับให้เล่นอีกเยอะเลยนะครับฉะนั้นปีนี้นะครับทองคำเนี่ยน่าจะผันผวนนะครับผมแม้จะมีการย่อผมก็มองว่ามันเป็นการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นต่อนะครับผมตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสัปดาห์หน้ามีอะไรบ้างแน่นอนครับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งจะมีตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ พี พี ไอ นะครับผมจับตาดูให้ดีนะครับตัวนี้นะครับกระแทกต่อราคาทองคำแน่นอนนะครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์จะมีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกาแล้วก็ Core Retail Sale วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับผันผวนทั้งสัปดาห์นะครับไม่ต้องลุ้นเลยนะครับสองทุ่มครึ่งเนี่ยมาลุ้นกันต่อนะครับทุกๆวันได้เลยนะครับผันผวนแน่นอนครับ โอเคเนาะแน่นอนครับว่าปีนี้นะครับเราก็มองว่าธนาคารกลางสหรัฐธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยยังคงต้องตุนทองคำต่อไปนั่นเองอย่างน้อยๆเนี่ยห้าร้อยตันต่อปีเนี่ยต้องเห็นแล้วนะครับน่าจะหนุนทำให้ในส่วนของราคาทองโลกปีนี้นะครับเติบโตไม่น้อยกว่า เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะยอดก็ยังมองว่าปีนี้นะครับก็ไม่น่าจะต่ำกว่าปีที่แล้วแหละนะครับผมนะห้าร้อยตันอย่างน้อยต้องเห็นนะครับผมนะฮะและแน่นอนว่าครับว่าในส่วนของคาดการณ์ราคาทองโลกตอนนี้ทาง Goldman Sachs เองนะครับก็ยังมองทองนะครับเป้า สามพัน ครับ Bank of America สามพัน เจ พี Morgan สามพัน ยู บี เอส สองพันเก้าร้อย นะครับผมนะยังมีสิทธิ์ต่อนะครับสำหรับราคาทองโลกนะครับผมนะฮะและแน่นอนครับว่าในส่วนของทางเทคนิคนะครับราคาทองคำยังเคลื่อนไหวใน bullish trend ภาพรวมใหญ่หมายความว่าอยู่ในตลาดกระทิงนะครับผมราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับและตอนนี้เองครับยังเคลื่อนไหวเหนือกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายยังสะท้อนว่านะครับฝั่งซื้อเนี่ยยังได้เปรียบตลาดนะครับแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมนะก็เกิดสัญญาณซื้อมากเป็นระยะระยะนะครับผมใน อาร์ เอส ไอ Indicator ก็เตือนไว้แล้วนะครับขึ้นมาเยอะๆนะครับแถว สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยยี่สิบ นะระมัดระวังแรงเทขายที่อาจจะตามมาด้วยเช่นกันนะครับผมซื้อได้ซื้อแต่ว่าต้องมีจุดคัดลอสเอาไว้ให้ดีนะครับซึ่งผมก็ยังมองว่านะครับการย่อแต่ละครั้งเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อไปต่อนะครับซึ่งในระยะนี้เนี่ยนะครับเราจะมีแนวรับลึกๆเลยนะครับ สองพันแปดร้อยสามสิบสี่ ซึ่งยังไม่เห็นเลยเนาะนะครับมาแวบเมื่อวานแป๊บเดียวนะครับผมซึ่งก็ยังปรากฏว่ายังไม่ได้ปิดต่ำกว่าโซนนี้นะครับผมนะถ้าหลุดต่ำกว่าโซนนี้นะครับเทรนที่เป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะเป๋หรือเสียทรงได้นะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่หลุดต่ำกว่าโซนนี้ก็ยังมองว่าน่าจะไปขึ้นต่อนั่นเองนะครับผมนะลุ้นกันครับว่า Non-Farm นะครับคืนนี้จะผลักให้บวกหรือลบนะครับแต่ถ้าเกิดลบเนี่ยนะครับต้องดูในส่วนของ สองพันแปดร้อยสามสิบสี่เนี่ยจะเอาอยู่ไหมถ้าไม่อยู่นะครับทรงขาขึ้นจะเป๋ทันทีนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ แนวต้านนะครับเอาตรงนี้เลย สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า เอาให้ผ่านก่อนนะครับทะลุไปได้มีโอกาสเห็น สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับแนวรับนะครับก็ สองพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วกันนะครับผมนะ สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันแปดร้อยห้า ดอลนะครับ ในส่วนของราคาทองไทยนะครับแน่นอนแถว สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยราคาทองไทยถ้าไป test บริเวณนี้นะครับน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อครับ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมแน่นอนครับว่าราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นนะครับแน่นอนจะมาพร้อมกับเงินบาทที่แข็งค่านะครับฉะนั้นเงินบาทก็อาจจะมากดดันในส่วนของราคาทองไทยด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะในส่วนของตัวแนวรับครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันแปดร้อยห้า ราคาทองไทยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับผมนี่ก็คือในส่วนของกรอบกลยุทธ์การลงทุนครับสรุปนะครับก็คือว่าในส่วนของราคาทองโลกตอนนี้ถือว่าอยู่ใน uptrend นะครับหรือเทรนขาขึ้นนะครับหรือ bullish trend นั่นเองราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยนะครับยังคงทำ higher high อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของ time frame day ตอนนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลมวลนะครับในสัญญาณทางเทคนิคถือว่ายังอยู่ในเทรนขาขึ้นหมดเลยนะครับกราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับยังเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นครับและเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายด้วยนะครับแบบนี้นะครับยังบ่งบอกว่านะครับขา buy หรือฝั่งย่อ buy เนี่ยยังได้เปรียบตลาดอยู่นะครับแต่ก็นะครับรอสัญญาณการกลับตัวเช่นกันนะครับขึ้นไปขนาดนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีกราฟแท่งเทียนแบบนี้ครับใหญ่ๆแท่งหนึ่งสักแท่งนะครับผมนะหรือเกิดการ action price สักแท่งหนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยเสียทรงได้นะครับซึ่งเมื่อวานเราก็หวังว่าเอ้ยจะเกิด action แบบนี้นะครับ action price ที่แท่งยาวๆหน่อยปรากฏว่าไม่ครับผมนะลงมาแป๊บเดียวราคาทองคำเนี่ยก็บีบขึ้นทำให้สเกลของแท่งเทียนเนี่ยนะครับที่ของตัวกราฟสีแดงเนี่ยบีบสั้นเหลือแกนเล็กนิดเดียวนะครับนั่นบ่งบอกว่าฝั่ง buy เนี่ยมันยังได้เปรียบตลาดอยู่นะครับฉะนั้นนะครับคืนนี้เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะเห็นแท่งแดงใหญ่ๆสักแท่งไหมนะครับผมนะฮะถ้าเห็นแท่งแดงใหญ่ๆสักแท่งเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมีการย่อแบบนี้มีโอกาสสูงนะครับผมนะแต่นะครับถ้าไม่มีแท่งแดงนะครับแน่นอนไปต่อไปยาวแน่นอนครับเพราะทุกอย่างนะครับยังอยู่ในเทรนขาขึ้นหมดเลยนะครับในส่วนของ time frame รายสี่ชั่วโมงแน่นอนครับว่านะครับตอนนี้นะครับเราก็ทำจังหวะที่เรียกว่า overbought หลายรอบเนาะนะครับแต่แล้ว overbought นะครับที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยไป test เส้น เจ็ดสิบ ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็มีการย่อของราคาลงมานะครับเมื่อคืนนะครับผมแน่นอนก็มีการไป test นะครับแล้วก็มีการย่อลงมานะครับในส่วนของราคาทองคำนะครับแต่ทุกครั้งที่มีการย่อนะครับราคาทองคำจะไปต่อนะครับนั่นยังบ่งบอกว่าขา buy นะครับยังได้เปรียบตลาดอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับตราบใดเนี่ยที่ยังไม่หลุดจากกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้นะครับถ้า time frame รายสี่ชั่วโมงเราจะมีเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเนี่ยอยู่แถวๆประมาณสัก สองพันแปดร้อยสิบ สองพันแปดร้อยห้า นะครับผมเนี่ยถ้าไม่หลุดโซนนี้นะครับก็ยังคงมองว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุด best best support นะครับผมถ้าเกิดมีการลงลึกจริงๆ แล้วก็ไม่หลุดโซนดังกล่าวถือว่าเป็นโซนน่าสนใจในการนะครับเข้าซื้อนะครับฉะนั้นผมจะเข้าซื้อตรงเส้นค่าเฉลี่ยครับถ้ามีการย่อแรงๆนะครับอย่างน้อยๆ สองพันแปดร้อยสิบ ครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับแล้วก็ สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมนะฮะนะให้ สาม แนวนะครับฉะนั้นระยะนี้เอา สองพันแปดร้อยสิบ เอาให้ได้ก่อนเนาะนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับจุด best zone ในการเข้าซื้อนะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเขายังไม่หลุดนะครับเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันลงมาให้เห็นเลยนะครับส่วนใหญ่มา test เส้นห้าค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันตรงเส้นสีเหลืองเนี่ยแล้วก็ rebound เกือบขึ้นทุกครั้งเลยนะครับฉะนั้นนะครับถ้าจะเกิดรอจังหวะย่อจริงๆผมว่านะครับรอสัก สองพันแปดร้อยสิบ นะครับถ้าเกิดมี action price ให้เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยนะครับเราก็มองว่านะครับโอกาสเห็นก็ยังยากอยู่นะครับผมนะเขาจะไปดีไม่ดีเขาจะไปทำ high ครับ สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับคืนนี้ค่อยมาดูกันครับว่าจะมี action price เกิดขึ้นไหมถ้าไม่มีราคาทองคำเตรียมทะยานแต่ถ้ามีนะครับเราอาจจะมารอเก็บของแถวไหนครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ครับ สองพันแปดร้อยสามสิบห้า ให้ไม้สุดท้ายถ้าหลุดจาก สองพันแปดร้อยสามสิบห้า เป๋เสียทรงนะครับเราจะไปรอ cut loss และไปรอเก็บของอยู่แถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยสิบ สองพันแปดร้อย เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนนะครับผมก็ยังมองว่านะครับ ตราบใดที่ยังประคองเหนือ สองเจ็ดเจ็ดสาม นะครับผมนะก็ยังถือว่ายังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมนะนี่ก็คือมุมมองของผมเนาะนะครับในส่วนของราคาทองโลกที่ตอนนี้นะครับยังคงทำรูปแบบ sideway up สวยๆเลยนะครับแม้จะมีการย่อผมก็ยังมองว่ายังเป็นลักษณะการย่อเพื่อไปต่อเพราะว่ากราฟแท่งเทียนยังเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆหรือ up Kumo cloud ตราบใดที่ยังไม่หลุดจากกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวปื้ดๆนี้แบบนี้นะครับยังบ่งบอกว่าการย่อซื้อยังได้เปรียบตลาดนะครับแล้วก็การที่จะ buy และเสียเปรียบตลาดเนี่ยผมมองว่านะครับฝั่ง sell จะกลับมาได้เปรียบตลาดก็ต่อเมื่อหลุด สองเจ็ดเจ็ดสาม นั่นหมายความว่ากราฟแท่งเทียนหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับแบบนี้มันจะทำให้ในส่วนของราคาทองนะครับขึ้นก็ลงขึ้นแล้วก็ลงครับแบบนี้ฝั่ง sell จะได้เปรียบตลาดแต่ช่วงนี้ถ้ามีการลึกลงลึกๆแรงๆนะครับก็ยังมองว่าเป็นจุดย่อ buy ที่น่าสนใจนะครับผมนะถ้าไม่หลุด สี่หมื่นห้าพัน นะครับยังน่าสนใจในส่วนของการเข้าซื้อนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมและกลยุทธ์การลงทุนครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง